สวัสดีครับ วันนี้ร้าน OK Watch นะครับ จะมาแนะนำการใช้งานนาฬิกา LAGENIO นะครับ รุ่น K สาม นะครับ ครับอันนี้จะเป็นตัวนาฬิกานะครับรุ่น K สาม นะครับ ก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นจุดสายชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์วัด หัวใจนะครับกับออกซิเจนนะครับ ปุ่มด้านข้างจะมีปุ่มเดียวนะครับ จะเป็นปุ่ม Standby นะครับ ก็คือปุ่มปิดหน้าจอเปิดให้เปิดหน้าจอให้สว่างนะครับ หรือจะเป็น เอส โอ เอส นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ส่วนประกอบของตัว ในหน้าจอนาฬิกานะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับ มีวันที่นะครับ เวลานะครับ จะดูสถานะนะครับ จะดูลูกค้าจะดูสถานะว่า มี สัญญาณซิมหรือเปล่าให้ลูกค้าใช้ใช้นิ้วนะครับรูดจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ก็จะมีนะครับสัญญาณเครือข่ายของ เอ ไอ เอส นะครับ ขึ้นกี่ขีดนะครับ ตัวนี้จะพับจะเป็นสัญลักษณ์การเชื่อมต่อกับแอปนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวของตัวหน้าจอนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้วิธีการเปลี่ยนนะครับ คุณลูกค้ากดค้างไว้นะครับ ครับคุณลูกค้าสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ จะเปลี่ยนได้เฉพาะรูปแบบที่มากับตัวเครื่องนะครับ ไม่สามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนหน้าจอแล้วนะครับ ตัวปุ่มด้านข้างนะครับ จะเป็นปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ วิธีการใช้ เอส โอ เอส นะครับ กดด้านข้างค้างไว้ เจ็ด วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ จะเป็น เอส โอ เอส นะครับ จะเป็น เอส โอ เอส โทรออกนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ มาดูเมนูต่อต่อมานะครับ เมนูโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ บันทึกการโทรจะเป็นการเก็บประวัตินะครับ ว่ามีการโทรออกโทรเข้านะครับ วิธีการกลับหน้าจอนะครับ ให้กดสไลด์ หรือจะกดปุ่ม ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นปุ่ม back นะครับ แป้นหมายเลขนะครับ ตัวแป้นหมายเลขตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนมือถือนะครับ ก็คือกด ศูนย์แปด อะไรนะครับ ของมือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรายชื่อนะครับ ที่เมมไว้ในแอปพลิเคชันนะครับ สามารถกดโทรออกได้เลยนะครับ เมนูตัวต่อมานะครับแชทนะครับ วิธีการใช้นะครับ กดไปที่ด้านบนนะครับ ห้องสนทนานะครับ ตัวนี้นะครับก็ ด้านขวานะครับที่เป็นรูปไอคอนอีโมจินะครับ ส่งส่งได้นะครับ ตัวนี้ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ไม่สามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นะครับ ตัวที่ส่งจากจากนาฬิกานะครับ จะไปโผล่ที่แอปนะครับ วิธีการแชทนะครับ จะเป็นการกดค้างไว้นะครับ เพราะในการนะครับแป้นพิมพ์นะครับ จะพิมพ์ยากนิดหนึ่งหน้าจอเล็กเขาก็เลยเป็นการไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ส่งเสียงนะครับฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ แล้วก็จะเป็นการส่งข้อความ ถ้าต่ำกว่าสองวินะสองวินะครับ จะส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อความจะสั้นเกินไปนะครับ กดด้านข้าง back ออกก็ได้นะครับ โทรแบบวิดีโอคอลนะครับ ก็คือโทรแบบเห็นหน้า เมื่อกี้เป็นการแชท ถ้าโทรวิดีโอคอลปุ๊บก็กดที่ K สาม อ่าแล้วก็กดวิดีโอคอลได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการโทรออกไปที่แอปนะครับ วัดหัวใจนะครับ ตัวนี้นะครับ กดปุ๊บจะเริ่มทำการวัดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะทำการ กำการเริ่มวัดนะครับ นาฬิกาก็จะประมวลผลนะครับ ก็จะวิ่งนะครับ หมุนจนจนครบรอบของเขานะครับ ก็จะประมาณสัก สามสิบ วิครับ เมื่อประมวลผลเสร็จนะครับ ก็จะ วัดค่าหัวใจออกมานะครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีนาฬิกาจะสั่นนะครับ แล้วก็การทดสอบเสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้วัดหัวใจได้ เก้าสิบแปด นะครับ ผมใช้นิ้ววัดนะครับ ออกซิเจนนะครับ เมื่อกี้วัดหัวใจ ออกซิเจนก็หลักการก็เหมือนวัดหัวใจนะครับ ก็จะทำการประมวลผลนะครับ อันนี้คือออกซิเจนในเส้นเลือดนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ ตัวนี้ในการในการรุ่นเดียวกันนะครับ กดปุ๊บจะสแกนหานะครับ เหมือนเป็นการแลกรายชื่อครับ โทรหากันได้นะครับโทรหากันได้แชทได้นะครับ ก็คือเป็นการ voice นะครับ ข้อความตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมือถือนะครับไอตัวแชทจะผ่านเน็ต แต่ถ้าเป็นข้อความตัวนี้มันจะเหมือนมือถือ ถ้าส่งออกส่งเข้านะครับ ก็แล้วแต่ฝั่งส่งก็จะเป็นการเสีย สองบาท สามบาทตามสัญญาณซิมนะครับ คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ จะไว้สแกนสำหรับเชื่อมแอป กับนาฬิกานะครับ จะต้องมีเลขด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเลขด้านล่างนะครับ ขึ้นแสดงว่าใส่ซิมแล้วไม่มีสัญญาณเน็ตนะครับ มันจะไม่เจนเลขข้างล่างนะครับ จะสแกนไม่ได้นะครับ นับก้าวเดินนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งที่แอปพลิเคชันนะครับ ก็จะ นับก้าวเดินนะครับเดินไปกี่ก้าวนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ เป็นการถ่ายรูปนะครับ รูปที่ถ่ายซุปก็จะมาสู่ที่แกลเลอรี่นะครับ เมื่อกี้เราเรายังไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็มาดูที่การตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านาฬิกาปลุกนะครับ นาฬิกาจับเวลานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้หลายภาษานะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ความสว่างนะครับ สามารถปรับลดได้นะครับ ว่าจะให้หน้าจอนะครับ สว่างมากน้อยขนาดไหนนะครับ แนะนำว่าให้ปรับพอดีก็ได้นะครับ ถ้าปรับสว่างเกินไปแบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วนะครับ เสียงนะครับ สามารถ ปรับระดับเสียงได้นะครับ สังเกตนะครับระดับมีจะมีสามระดับนะครับ เสียงเรียกเข้าสามารถที่จะเปลี่ยนได้สามนะครับ อันนี้เป็นเสียง เสียงข้อความ เสียงเรียกเข้านะครับ อันนี้เป็นเสียงข้อความนะครับ ปรับได้สามเสียงเหมือนกัน ก็จะมีเสียงนาฬิกาปลุกนะครับ ตัวนาฬิกานะครับก็สามารถปรับ ไอตัวไอตัวนี้นะครับด้านก็คือเหมือนเหมือนที่เรากดค้างไว้นะครับ เหมือนที่เรากดค้างไว้ที่หน้าจอแรกนะครับ โหมดนาฬิกาก็สามารถที่จะปรับได้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นการฟาร์มแสงสว่างหรือพักหน้าจอครับเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้เปิดตลอดเวลา สามสิบ วิ แล้วก็จะเป็นการพักหน้าจอนะครับ ล้าง cache ในกรณีที่แบบว่า นาฬิกา เพราะว่านาฬิกาจะครับจะเป็นระบบ Android นะครับ เราสามารถที่จะล้างล้างประวัติการโทร ล้างแชทนะครับก็จะมีขึ้นนะครับแกลเลอรี่นะครับที่เราถ่ายรูปภาพ นะครับเพื่อที่จะให้ในการประมวลผลเร็วขึ้น แล้วก็พื้นที่นะครับกลับมานะครับ เกี่ยวกับตัวนี้ก็จะบอกว่าหมายเลขรุ่นหมายเลข อี เอ็ม ไอ นะครับของตัวนาฬิกานะครับ การตั้งค่านะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับนาฬิกานะครับ กดเปิดแล้วก็เลือก Wi-Fi ที่ต้องการเชื่อมต่อนะครับ ตัว watch แอล ที อี นะครับให้เปิดนะครับ มันจะเป็นการให้เสียงและวิดีโอการวิดีโอคอลนะครับให้เป็นคุณภาพที่ดีนะครับก็คือเสียงภาพชัดนะครับ การอัปเกรดระบบตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนอ การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับผ่าน โอ ที เอ ก็คือผ่านแบบไร้สายนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ มันจะเป็นเหมือนมือถือเลยนะครับ ถ้ามีเวอร์ชันใหม่ๆเข้ามานะครับ บัญชีเครือข่ายตัวนี้ก็คือระบบจะเซตมาให้อัตโนมัติตอนที่เราใส่ซิมนะครับ เป็นการใช้สัญญาณเน็ตนะครับ แล้วก็จะมีปิดเครื่อง reboot นะครับของตัวนาฬิกานะครับ การตั้งค่าของตัวนาฬิกานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการตั้งค่าผ่านแอปของผู้ปกครองนะครับ การใช้งานของตัวนาฬิกานะครับของรุ่น K สาม นะครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับติดปัญหาการใช้งานขั้นตอนไหนนะครับ สามารถสอบถามช่องทางแชทของ ไลน์ OK Watch Service ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ